สวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมวินครับโอ้ย ทำอะไรอ่ะวันนี้ทำอะไรครับ
กินขนม
กินขนมทำไมเยอะจังทั้งทั้งเป๊ปซี่ทั้งอะไรเนี่ยโอ้โหเพียบเลย นี่เป๊ปซี่เนี่ยโอ้โหขนมเต็มหน้าเลย แล้วกินหมดเลยอ้วน สวัสดีสวัสดีแฟนเพจตรงนี้ สวัสดีครับ หมูอ้วนวิงวิงครับ กำลังกินขนมครับหมูอ้วนวิงวิงครับ ขนมกับอะไรอะเยลลี่เหรอ เนี่ย ไปไหนไปไหนไปไหนครับเนี่ย ไปไหนอ้วน
ล้างมือ
ล้างมือกินอะไรอีก
ยังเดิม
ปิดน้ำเลยนะ ปิดน้ำด้วย ปิดน้ำด้วย มันเยอะแล้วมันเยอะแล้วปิดปิดไว้ จะไม่อิ่มเหรอ ยังไม่อิ่มเลยอ้วน อืมขนมเพียบเลยวันนี้ มีทั้งโซดาเว้ย
ย่าถูกหวย
อะไรนะ
ย่าถูกหวย
ถูกเยอะไหม เท่าไหร่ โอ้กิ่งนะวะ ไอ้ว่งว่ง
ขนมมันเยอะแยะดู เนี่ย
<laughs> พ่อใจหลายเพิ่น ค่อยๆเคี้ยวนะมันจะนั่นนะไอ้อ้วน ชอบอะไรที่สุดเนี่ย
ชอบขนม
ขนมอะไร
ขนมขนมมินเนียง
อะไรนะ
ขนมมินเนียง
มีเงี้ยงอะไร
นี่มินเนียง
ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลต
กินบ่อยไหมอย่างเงี้ย กินบ่อยแล้วช็อกโกแลตอ่ะ ทำไมชอบกินช็อกโกแลต มีหน้าเนาะผอมเนาะ
หวาน
มาหวัง กินหวังมันก็หวังมันก็อ้วนดิ
ไม่หวาน
อ้วนกินหวังหวังมากมันก็อ้วน เนี่ยเห็นไหม กินหวานทั้งนั้นเลยช็อกโกแลตนู่น แล้วมีอะไรอีก
มีเต็มเลยแหละ
โอ้ยกินหมดไหมวันนี้ กินไหมวินวิน โอ้ตั้งใจเคี้ยว <laughs> ตั้งใจเคี้ยวจริงๆเลยอ้วนน่ะ ตั้งใจเคี้ยวจริงๆเลยโอ้โห
ใครจะไปกล้า
ฮะ
ตั้งแต่ของวินไม่ให้กินหรอก
เหรอ ให้คนอื่นให้คนอื่นกินด้วยไหม ทำไมจะไปห่วงแล้วแล้วจะไปกินของอื่นด้วยไหมอ่ะ ทำไมต้องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบ เห็นแก่ตัว เข้าใจไหม ถ้าของเราก็จะคนอื่นกินด้วย ถ้าเราไปกินของเขา แล้วแม่เขากินด้วยแสดงว่าเราเห็นแก่ตัวเข้าใจไหมอย่าทำอย่างนั้นไม่ดีนะครับ ต้องกินด้วยกันนะครับ วินวินเข้าใจยัง เข้าใจแล้วครับพูดดิ
เข้าใจครับ
วินจะทำตัวใหม่ครับ
จะทำตัวใหม่ ถ้าถ้าเป็นเพื่อนวินอ่ะเพื่อนวินให้ขนม
เพิ่งมีให้ขนมเลยเหรอ อืม อู้เขียวเลยเว้ย ไป อืม
ล้างมือหน่อย
ล้างมือแล้ว แล้วล้างบ่อยยังอ้วน
เดี๋ยวปูไปล้าง
ไปล้างมือบ่อยจังวะ
มามาล้างนี้เลย
นี่ไปล้างกับปูเนี่ย ล้างปูแล้ว
มีแบน
ปูกับหลานพี่น้อง ปิดนั่นมาล้างกับปูเนี่ย อ้วนปิดปิดปิดนั่นมาล้างนี่
ไม่อันนี้ล้างง่าย
โอ้ชักเหนื่อยแล้วเว้ย พูดกับเด็กนี่เหนื่อยแล้วเว้ย ปิดไว้ปิดไว้อย่าไปเล่นน้ำดิอ้วน เนี่ยมาล้างนี่ ไก่มันกินหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ทำอะไรอ่ะ ปิดเนี่ยปิดให้แน่นๆเนี่ย เออ ดูที่เขากินเพื่อนพี่น้องป๊าดมโหฬารเลย กินหมดไหมนะ นั่นเนี่ยน้ำเนี่ย กินหมดไหม น้ำไม่กินหมดไหม ป๊าดกินโพดกินโพด อ้วน ไม่เหนื่อยมากเลยกินน่ะ กินไม่เหนื่อยเหรอ อ๋อ อ้วน กินไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม โอ้เมื่อยพี่น้องว่าครับอ้วน นี่ พอดีตัดหญ้าครับบุญเนี่ย รอบ สวน ด้านหน้าครับ โอ้บรรยากาศน่านั่งกินน้ำบักตูมแห้งพี่น้อง ตัดหญ้าเขาก็แล้วครับเพิ่งแรง กินน้ำบักตูมมา จั่วจั่วเจ๊ยอยู่ดอกเนี่ย ว่าอ้วนเมื่อยแล้ว กาดบัดสวนครับพี่น้อง ฟังหูปลูกหญ้าให้งัวครับ นั่นบ้านน้องสาวครับ มาแล้วตัวดี ยังไง ไปไหนมา
ไม่บอก
มีที่นั่งแล้วเหรอ โอ้ที่นั่งมีที่นั่งแล้วเว้ย ได้อะไรกินวันนี้
ได้ขนมเต็ม
น้ำเขียวไปไหนน้ำเขียวน้ำแดงไปไหน
อยู่นู่น
หืม บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ลูกบอล
นั่งเลยนั่งนี่นั่งได้ไหม เอาไปเก็บดีๆนะเดี๋ยวหมามันจะคาบไปนะอ้วน หมามันจะคาบหนีนะ หมามันจะคาบหนีนะเล่นแล้วเก็บเลย ถอนถอนยางพี่น้องค่อย สบายนี่ครับโทษนะครับ สบายตีนแห้งตัดหญ้าให้ไหมคือ เบิ้งบรรยากาศโอ้สุดยอดแห้ง ฝนตกมานิดนึงครับ เออตกบ่แห้งมันเลย
เจ็บด้วย
มันสวน คนน่ะบักสองเสีย ดื้อครับขาบเกือบมึงขาบเกือบกูได้มึงอ่ะ <coughs> ขาบเกือบได้มึงอ่ะ มักขาบเกือบหมาสองตัวนะครับ ชุดลำโพง บ้านหลัง นิดหน่อยครับ ไอ้อ้วนไปทำอะไรอ้วน ไปทำอะไร ไก่มันทำอะไรไก่มันไก่มันเขี่ยเหรอ
ไม่ใช่ดูไก่มัน มันรักความไข่
มันนั่งฟักไข่อะไรอ่ะ มึงจอดรถพี่น้อง ฟางงัว ปูนะครับทางเขา สองร้อยเมตร บ้านสวน เหนื่อยไหมนี่ร้อนไหม
ไม่
ไม่ร้อนเหรอไม่ถอดรองเท้าเดินน่ะ
ไม่
โอ้ย กินขนมอิ่มเลยไหมโอ้รักบวยโอ้ โอ้ เอ้ยผอมแน่เลยอ้วน <laughs> เออเล่นผู้เดียวพี่น้อง เล่นอะไรอ่ะ
ลูกบอลหมา
ฟุตบอลเหรอ
ลูกบอลหมา
ฟุตบอลหมา โอ้ตีแรกแล้วเดี๋ยวโดนหน้าผากลุง โอ้ยอ้วนน่ะ เอาชกเอา เอา อ่าตีนัวมาเอา ตัวก็เป็นนักมวยเหรอ
ดูนี่หักเลยดูนี่
โอ้ยหมัดแรงนะวะ คือหมัดแรงนะวะโอ้หมัดแรงเว้ย โอ้ โดนหน้าใครสลบเลยอ่ะ ไอ้ยะโอ้สุดยอดเลย โอ้โหนักมวยครับนักมวย
โอ้โหดูนี่
<laughs> อ่ะ อ่ะ memory จะเต็มแล้ว bye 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 แฟนเพจหน่อย bye bye สวัสดีครับ เจอวินใหม่นะครับ พูดดิ
เอายังอยากถ่ายอีก
เจอกับวินใหม่นะครับ
มาเจอกันพรุ่งนี้ใหม่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
bye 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 หันหน้ามาดิ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บแบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องพี่มาพ่อไหมครับผม ครับผมสวัสดีครับ